สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง ใน EP นี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของการกำหนดปรัชญาขององค์กรนะครับ organisational's philosophy and วัฒนธรรมขององค์กรนะครับ organisational culture เรามาดูอันแรกก่อนนะครับในเรื่องของปรัชญาขององค์กร ซึ่งการกำหนดปรัชญาขององค์กรนะครับเป็นการกำหนดคุณค่าที่เราเรียกว่า values ความเชื่อ beliefs และแนวทาง guidelines การปฏิบัติงานของพนักงานในองค์กร เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างองค์กรกับกลุ่มต่างๆที่มีส่วนได้เสียในการดำเนินงานของบริษัท หรือที่เราเรียกว่า stakeholder ซึ่ง stakeholder เหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อองค์กร ซึ่ง stakeholder เหล่านี้ได้แก่กลุ่มของลูกจ้างหรือพนักงาน employees ลูกค้า customers ผู้ถือหุ้น shareholders ผู้จัดจำหน่าย suppliers รัฐบาล government และสุดท้ายนะครับกลุ่มอื่นๆที่มีความสัมพันธ์กับบริษัท ที่เราเรียกว่า the public at large หลักปรัชญาขององค์กรโดยทั่วไปจะถูกกำหนดขึ้นจากความต้องการของผู้บริหารระดับสูง และจะถูกกำหนดขึ้นทั้งองค์กรที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ โดยถ้าเป็นองค์กรขนาดเล็ก การกำหนดปรัชญาขององค์กรจะถูกกำหนดออกมาในรูปแบบที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ผ่านพฤติกรรมของพนักงานในทุกระดับขององค์กร และถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ จะถูกกำหนดออกมาพร้อมกับปรัชญาของผู้บริหารระดับสูง The Corporate Philosophy ดังนั้นการกำหนดปรัชญาขององค์กรแต่ละองค์กรจึงมีความแตกต่างกันออกไป แต่อย่างไรก็ตาม ปรัชญาขององค์กรเหล่านั้นจะมีพื้นฐานจากความเชื่อ และความเชื่อที่เกิดขึ้นในองค์กรสามารถจำแนกหลักๆได้ 6 ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ 1 เชื่อว่าในขณะนี้บริษัทกำลังดำเนินกิจการได้อย่างดีที่สุด ประเด็นที่ 2 นะครับ เชื่อในการให้ความสำคัญของคนแต่ละคนในองค์กร ประเด็นที่ 3 เชื่อว่าสินค้าและบริการของบริษัทมีความเป็นเลิศเหนือผู้ประกอบการรายอื่นๆ ประเด็นที่ 4 เขาเชื่อว่าสมาชิกส่วนรวมขององค์กรเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และเต็มใจที่จะยอมรับความผิดพลาดใดๆที่จะเกิดขึ้นในองค์กร ประเด็นที่ 5 เชื่อในความสำคัญของการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลในองค์กร ทั้งในส่วนที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ สุดท้ายนะครับ ประเด็นที่ 6 เชื่อและให้ความสำคัญต่อผลการดำเนินงานที่ดีขององค์กร ทั้งด้านการเจริญเติบโตของบริษัท และผลกำไรจากการดำเนินงานที่กำลังดำเนินกิจการอยู่ เห็นไหมครับท่านผู้ฟัง การกำหนดปรัชญาขององค์กรเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะจะทำให้พนักงานในองค์กรทราบถึงทิศทางและแนวทางที่เป็นนโยบายขององค์กร ซึ่งนโยบายที่เกิดขึ้นจากปรัชญาขององค์กรจะเป็นประโยชน์ที่ถูกกำหนดจากผู้บริหารระดับสูง ดังนั้นพนักงานในองค์กรจึงควรรับรู้ และเตรียมตัวหรือปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายหลักขององค์กร ส่วนที่2นะครับ เป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ที่เราเรียกกันว่า organizational culture วัฒนธรรมองค์กรเกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบพฤติกรรมของบุคคลในองค์กร ที่แสดงออกมาทั้งดีและไม่ดี ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมดังกล่าว จะเป็นทัศนคติของบุคคลเหล่านั้นที่มีต่อองค์กร วัฒนธรรมขององค์กรจะถูกกำหนดหรือสร้างจากลักษณะของการประกอบธุรกิจ ดังนั้นวัฒนธรรมขององค์กรจะส่งผลให้พนักงานมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่น ก้าวร้าว มีความเป็นมิตร หัวโบราณ หรือชอบคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ พนักงานในองค์กรสามารถเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรได้จากสิ่งต่างๆ ดังนี้ ประการแรก จากกฎระเบียบแบบแผนและแนวทางในการปฏิบัติงาน ประเด็นที่ 2 กำหนดสาระสำคัญและมาตรฐานในการทำงาน ประเด็นที่ 3 กำหนดมาตรฐานสำหรับจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ และส่วนที่ 4 กำหนดข้อห้ามในการปฏิบัติของพนักงานในทุกระดับ ดังนั้นวัฒนธรรมองค์การจึงแสดงให้เห็นถึงข้อกำหนดต่างๆ ที่มีส่วนในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับพนักงานในองค์กร ซึ่งพฤติกรรมหรือทัศนคติดังกล่าวจะแสดงออกเฉพาะรายบุคคลหรือเป็นกลุ่มก็ได้ ความหมายโดยรวมของวัฒนธรรมองค์กรก็คือวิธีการใดๆที่จะทำให้องค์กรดำเนินการเสร็จสิ้นตามความต้องการขององค์กรเหมือนกับคำที่กล่าวว่า How things are done in an organization องค์กรที่มีวิธีการหรือแนวทางในการประกอบธุรกิจที่แตกต่างกัน ย่อมมีวัฒนธรรมองค์กรที่แตกต่างกันออกไป วัฒนธรรมองค์กรที่ดีจะสามารถทำให้พนักงานในทุกระดับ แสดงถึงพฤติกรรมและทัศนคติที่เป็นไปตามความต้องการขององค์กร ในการสร้างกำหนดวิธีการในการกำหนดวัฒนธรรมองค์กรนั้น เราจะใช้ปัจจัยต่างๆในการกำหนดดังนี้ 1. ประวัติบริษัท พนักงานโดยทั่วไปเชื่อมั่นว่าองค์กรจะมีการสร้างวัฒนธรรมขององค์กรจากผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จในอดีต โดยยึดหลักจาก Way Things Are Done เป็นแนวคิด แต่การนำหลักการนี้มาใช้ต้องระมัดระวังในการวิเคราะห์ เพราะถ้าองค์กรที่พิจารณาเป็นองค์กรที่เก่าแก่ ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จอาจจะมีหลายด้าน ดังนั้นการกำหนดหรือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรอาจสับสน และทำให้พนักงานแสดงพฤติกรรมที่มีทัศนคติต่อองค์กรผิดพลาดได้ 2. สภาพแวดล้อม environment สภาพแวดล้อมเป็นปัจจัยที่ทุกองค์กรจะต้องเผชิญและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการกำหนดหรือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรจะต้องนำปัจจัยเหล่านี้มาพิจารณาร่วมด้วย เช่น การนำคู่แข่งมาวิเคราะห์ว่าองค์กรของคู่แข่งมีการเปลี่ยนแปลงโดยการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กรของคู่แข่งขันหรือไม่ และถ้าองค์กรของเราต้องการเอาชนะคู่แข่งขัน ก็ควรมีการกำหนดหรือสร้างวัฒนธรรมองค์กรในปัจจุบันให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น ข้อ 3 กระบวนการในการคัดเลือก สนับสนุน และวิธีการในการจ้างงานขององค์กร Staffing Process สามารถนำมาวิเคราะห์ว่า องค์กรควรมีการกำหนดหรือสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างไร โดยถ้าบุคคลใดหรือกลุ่มใดในองค์กรที่ได้รับการคัดเลือก สนับสนุน หรือถูกจ้างงาน แสดงว่าบุคคลเหล่านั้นสามารถปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมองค์กร หรือบุคคลเหล่านั้นมีพฤติกรรมหรือทัศนคติในแนวทางเดียวกันคือ How we do things 4. กระบวนการทางสังคมในองค์กรสำหรับพนักงานใหม่ สามารถศึกษาวัฒนธรรมองค์กรได้จากการประถมนิเทศ หรือจากประสบการณ์ในการเรียนรู้ของพนักงานเก่าที่ฝึกงานให้กับพนักงานใหม่ได้ คราวนี้นะครับ เราลองมาดูว่าวัฒนธรรมองค์กรสามารถจำแนกได้กี่ประเภท โดยในที่นี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมา 7 ประเภทด้วยกันนะครับ โดยประเภทที่ 1 วัฒนธรรมองค์กรที่มีการกำหนดให้พนักงานแต่ละคนมีอิสระในการแสดงพฤติกรรม หรือทัศนคติต่อองค์กร Individual Autonomy โดยองค์กรมีความเชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นมีความรับผิดชอบในการทำงาน และสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดหรือสร้างวัฒนธรรมขององค์กรได้ 2. วัฒนธรรมองค์กรที่มีรูปแบบที่แน่นอน structure เป็นองค์กรที่นำเอากฎระเบียบมาใช้ในการควบคุมพฤติกรรมหรือทัศนคติของพนักงาน 3. วัฒนธรรมองค์กรที่ให้การสนับสนุนการทำงานของพนักงาน support เป็นองค์กรที่ผู้บังคับบัญชาพยายามสร้างแรงจูงใจให้ผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัติหน้าที่หรือแสดงพฤติกรรมออกมาเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรให้ประสบความสำเร็จ 4. วัฒนธรรมองค์กรที่มีเครื่องบ่งบอกลักษณะการดำเนินงานขององค์กร Identification องค์กรแบบนี้จะมีการกำหนดพฤติกรรมทั้งในส่วนรายบุคคล และพฤติกรรมกลุ่ม เพื่อทำให้องค์กรมีวิธีการในการประกอบธุรกิจในทิศทางเดียวกัน 5. วัฒนธรรมองค์กรที่มีการนำเอาระบบรางวัลมาใช้ในการสร้างพฤติกรรมหรือทัศนคติ Performance Reward ของพนักงานในองค์กร 6. วัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นการสร้างพฤติกรรมหรือทัศนคติของพนักงานให้มีความอดทนต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้น Conflict Tolerance และสุดท้ายนะครับ ก็คืออย่างที่ 7 วัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นกระตุ้นพฤติกรรมหรือทัศนคติของพนักงานให้มีความกระตือรือร้นในการทำงานตลอดเวลา Risk Tolerance
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ